รออะไรคะ
เราจะไปเล่นอะไรบอกมามีสิ
เล่นอะไรคะ เล่นอะไรนะ
เล่นอะไรนะ เล่นอุโมงค์น้ำ
เอาเล่นอุโมงค์น้
นอนเลยอ่ะลูก พี่เป็ดเลอะมากเลยนะเนี่ย พี่เป็ดเลอะเลยนะเนี่ย
เขาทำอะไรกันอ่ะเนี่ย แบบพ่อพ่ออุ้มแบบนี้เหรอ ลุกไหมลูก
อะไรคะอ่า
ร้องสิไม่ใช่สิหนูร้องสิ
กินอะไรนะคะกินน้ำอะไรนะ กินน้ำนะ กินน้ำเนี่ยกินน้ำ
อ่ะไปชื่อก่อนแล้วไปชื่อก่อนแล้ว
น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่าหนึ่งครับผม
อ่าหนูร้องสิ
กลับไปนั่งที่ อย่ามายุ่งกลับไปนั่งที่ก่อน
ไม่พอมาเติมนะ
ำอร่อยไหม
อร่อยใช่ไหมทำได้ไหม
เอาอะไรคะ
เน้น
เอาเน้นไหม เอาเน้นไหมคะ
แล้วไม่เอาเน้น พูดอะไรเอาสิ
เดี๋ยววิวกินนมคนนี้ใครคะ
อย่า
อัญญา อัญญาดูอะไรอยู่ลูก
คือเว พูดแล้ว
ฝนตกค่ะ นอนกินนม
ห้องขาย
ไม่รู้สิ
ห้องหนูอยู่ไหนคะ
ห้องอยู่อันนี้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ห้องขาย
ไม่รู้ เราห้องใครดูห้องเลยเหรอ
ถามทุกคน
ใครจะรู้ล่ะคะ
ห้องขาย
อัญญากินอะไรคะ
ส้มเหรอคะให้พ่อดู
ไข่โดนน้ำส้มใช่ไหม
ใส่ไข่ตัวน้ำส้มได้ไงแล้ว
พ่ออยากไปที่ขับใช่ไหม
เราขอไป
ได้ค่ะ
ว่าจะไปจังหวัดแล้ว
ไปไหมคะ
ให้พ่ออุ้มมาอันนี้ต้องจุ๊บแบบนี้กับพ่อก่อนสิ เร็วเดี๋ยวเราเล่นต่อโอเคไหม จุ๊บมามีกับพ่อ
ทำหน้าทำตา
โบเล่นไม่ได้หรอกแล้วโบโตแล้ว
ตัวใหญ่ไหม
โตใหญ่มาก โอเคค่ะ
มีค่ะเป็นที่เจียวค่ะ
ค่ะ น่ารักจังเลย ใส่ผิดข้างของอัญญา
ดูอัญญา
อัญญาสนุกมากเลยลูก ระวัง โอ๊ะ โอ๊ะ โอ้ว่ายน้ำใหญ่เลยโอ้ว่ายน้ำใหญ่เลยโอ้เป็นเต่าเป็นเต่าดูลูกสาวว่ายน้ำเลย โอ้โอ้ดูพี่ๆดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหวไหมลูก ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน ลุกขึ้นมาก่อน อัญญาอัญญาอัญญาโอ้ยอย่าเอาเข่าลงลูก เนี่ยหนูดูเข่าหนูสิลูกอัญญา หนูอย่ากระโดดอย่างนี้ลูกเนี่ยเข่าแดงไปหมดแล้ว
จุ๊บเยอะๆจุ๊บเยอะๆ
ไป
อันนั้น Let's go เลยบอกพี่เค Let's go Let's go
ไปทางไหน
ขัดขืนไม่ได้เพราะโดนมัดอยู่ ไม่เขาได้อยู่ โดนมัดผู้ชายได้อยู่ เออใช่ใช่
พี่ออยลูกพี่ออยบอกแล้วนะ ไปห้องอาเค
ทางถ่าย
ป้าโบ
อ๋อ
น้อย
เอาโรตี
หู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 
มา
หูหู
พี่ใส่น้ำไม่เปียกใช่ป่ะ
อะไร
เอาตรงไหนอีก
พอจุ๊บ
พอจุ๊บใหญ่เลย
พ่อพ่อ